ป๊าดพี่น้องพี่น้องนะ กาดหวานงามคักบ่ พุ่นนะ งามคักเนาะพี่น้องพุ่น ผักกาดหวาน งามคักให้ถ่ายทางนี้แก๊กน้อยกันพี่น้องอันซ้อนเนาะงามคนงามโพ พอไปผัดมันแซ่บพี่น้อง โอ้แม่งยังก็บินหลายแท้ เด้อพี่น้องมาเก็บผักกาดหวานน้ำยายแม่เออนี่ก่อนแต่ละมือแต่ละเว้น คือเก่าพี่น้อง เก็บแต่ผัก เก็บซุปผักต่างศึกษาไปน้ำยายแม่เด้อพี่น้อง ต่างศึกษาผักไปน้ำกันจ้ะผักยังกินได้ยายแม่สิพาเก็บเปิดเลย ผักอันใดกินได้จะพาเก็บให้หมดเลย ยังเด็ดแห้งแตกดินี่พี่น้อง แห้งเด็ดแห้งแตกแห้งปงผักอันนี้ กินแซ่บตัว กาดหวาน ผักสมุนไพรป่า อุ้ยปุ่น เด็ดเลย เปาะเปาะ ปุ่นมุมหนึ่ง อุ้ยงามคักเนาะพี่น้อง นี่ก็ผักงามๆปุ่นนะกินได้เบิดพี่น้องปุ่น เขียวสกี้ อันนี้เอาได้หลายอยู่นี่ เอาไปให้เพิ่นกินน้ำ เพิ่นเคยกินน้ำข่อย ผู้ใดอยากผักยังสั่งมาได้ยังวะ ให้แม่ หาเก็บให้ได้เบิด ได้คลิปพร้อมได้ผักพร้อม กรอบคักพี่น้องอ่อนอ้วรั่วอยู่ ต้องย่านกิบ เด็ดเด็ดเลย มันแห้งโป่งหลายกว่าเก่าบัดที่นี่ งามกว่าเก่า แต่ปลาผัก อันผักซี่ลอมพี่น้องนี่ ผักซี่ลอมต้องกินอ่อนๆแก่แล้วบ่เก็บพี่น้อง หาใบอ่อนๆเพิ่น แก่แล้วบ่เก็บเก็บกินอ่อนๆเพิ่นนี่ น้ำไหลจุกๆ เอาดาดมือเฮาอีกแล้ว แต่สั่งเนาะ เฮ้ย ตำแย่พี่น้องจ้ะ นี่คือผักซี่ลอม กินสดๆก็กินพี่น้องนี่แซ่บคือกัน ปาดตะปลาผักพี่น้องกินได้เบิดเด้อหั่นน่ะ พุ่นน่ะ ปาดมางามแท้พุ่น นี่มันโดนๆนี่คืองามแท้พี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ ตาอ่อนซ่อนเนาะ ผักบุ้งอ่ะเอาอีกก้อน เก็บซุแนวผักแล้วพี่น้อง พอได้งามก็เก็บเก็บเก็บไป ไปเบิดละ เก็บผักรวมปนเปื้อกันไปพอยังงามก็เอาไปโลด พุ่นน่ะ แม่นเบิด ยังสุเบิ่งพี่น้องแม่นเบิดเด้นี่ มีแต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลย พุ่นน่ะ ปาดเดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่กลับขึ้นมาคือเก่า กินเพิ่นไหมไปกินกับลาบพี่น้อง เก็บซุแนวผัก หลายโพด เต็มถุงปุ๋ยอีกละมื้อนี้พี่น้อง โอ้คุณนะ ผักกาดหวานดอนนี่ มันก็ได้หลายเติบบ่เด้ งามเนาะพี่น้อง เก็บสุแนวผัก ผักยังกินได้ก็เก็บเบิด ไปผัดพี่น้อง หวานกรอบนี่ บ่มีขม เพิ่นสิมีอยู่สองสายพันธุ์นี่พี่น้อง ผักกาดชนิดนี้ เพิ่นยังบ่ทันได้เกิด สิไปเก็บอยู่ เพิ่นยังบ่ได้เกิดเทื่อ สายพันธุ์ก็กินแซ่บแซ่บกรอบหวานคือกัน กับลาบ เฮ็ดสลอกสลัดกินพี่น้อง งามโพดงามโพ น้ำก็ขึ้นนะ ฝนตก ป่าผักเสี้ยนพี่น้อง มันออกดอกจังซี่แล้วนี่ พุ้นนะ บ่อยากเก็บจ้ะ ออกดอกแล้วมีแต่ป่าผักเสี้ยน อันนี้บ่ออกดอกข้อยสิเก็บพี่น้องนี่ นี่ อันนี้เพิ่นยังบ่ออกดอกเนาะ เก็บเอา เติมกันก่อน ปาด งามคัก มาผักเสี้ยนแล้วเนาะ อุ้ย ลงก่อนนี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ทุกน้ำมกน้ำใจ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจทุกหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้อง งามคัก พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า หลายๆ แล้วยายแม่หุ่น ผักเสี้ยน ได้ไปโยงตื่มกัน งามคักงามแน่พี่น้อง พันธุ์สีขาวจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เก็บเอาดอนนี่ก่อน ปาดหวาน หักเปาะๆ โอ้ย งามคักเป็นอวบ น้ำขึ้นใส่เพิ่น น้ำมา แซ่บเด้อพี่น้องนี่ ไปกินสด นี่สิไปผัดกับแซ่บนี่ อากาศธรรมชาติ งามอีพ่ออีแม่ งามบ่ได้ใส่อีหยัง งามธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมา กรอบคัก <laughs> ล้างดีๆเลาะใบแก่เพิ่นออก กินกับลาบ บ่ต้องย่านจิบ หลายคัก พุ่น มีแต่ป่าผักอันเดียวพี่น้อง พุ่นน่ะ มันซ่อนพี่น้องจ๋า หนอนหนึ่ง ตะเข็บก่อนนี่นี่ งามคัก หาอันเรียกเอาตะกองามๆกว่าได้บ่งามบ่ต้องเอา มันหลายพี่น้อง แถวทางนี้มีแต่ป่าผักวินเตอร์เคสนั่นแหละจ้ะ กำลังสิออกดอกนี่ เห็นบ่นี่ กำลังออกดอก เก็บเอาบักบุ้งแล้วกันพี่น้อง เห็นยังไงก็เก็บแนวนั้นแหละ กินสดเด้อพี่น้องนี่ ล่าวล่าวโลด นี่แม่นอัน ยอดบักบุ้งอ่ะนี่พี่น้องนี่ ไปกินสดเด้อจ้ะ กินเพิ่นสุนหลายๆนี่ เป็นหอมๆคล้ายๆกินแมงดาไปจั่งซั้นล่ะยายเม่เนาะ ไปกินสดพี่น้องจ้านี่ ไปกินสด กินผักกินสด ผักเฮ็ดสลัด นี่ กินกับลาบกับหยังไปซั่นล่ะพี่น้องนี่ โอ้ย มีแต่นั่น แต่ตำแย เพิ่นเกิดนำข้างห้วยข้างหนองนี่สิ น้ำไหลจอกๆนะพี่น้อง ผักอันนี้นะ งามงามแม่นเบิดพุ่นพี่น้อง กินได้เด้อพี่น้อง ในตำรา ดอกเพิ่นคันเกิดมาเนี่ย ดอกเพิ่นน่ะ เพิ่นแก่เพิ่นจะดอกสีม่วงๆ ดอกพี่น้องนี่ ดอกเพิ่นสีม่วงๆ รสชาติเพิ่นสิออกขมๆ จักหน่อย บ่ได้ขมหลายพี่น้อง หอมหอมไหม ทั้งดึงทั้ง ดมทั้งเด็ดโอ้ยงามคัก ตอนเดียวนี่ก็พอแล้ว งามโพดงามโพดเนาะอีแม่ข่อย กินกับป่น มันออกเผ็ดๆจักหน่อย เผ็ดๆขมๆจักหน่อยกินเพิ่นนั่น คล้ายๆแมงดาคล้ายๆจังได๋บุล่ะกินเพิ่นน่ะพี่น้อง กิน ได้แม่กินหลายเที่ยแล้วล่ะ เป็นสมุนไพรพร้อมเด้อพี่น้องจ๋า ผักบางชนิดก็เลย เข้าไปเบิ่งข้อมูลดีๆโลดบักบุงอ่ะภาษาเยอรมันนี่กินได้พี่น้อง อันหมู่อยู่อันใกล้ๆกัน ซุ่มอันอยู่โรงงาน คุณคือกัน เขาเจ้าก็กินนำข่อยเบิดทุกคนเอาเด้พี่น้อง เจ้าฮู้จักกินเบิดเลย กินนำกันมาหลายปีเนาะพวก เขาเจ้าพวกคนลาวแหม จะเอาไปเอามาก็กินนำยายแม่ละมันโอ้ย เรียนรู้ผักนำยายแม่กินนำยายแม่ <laughs> ตำแง่เฮ้ย ตำแง่ เก็บสุผักที่กินได้ งามคักงามธรรมชาติพี่น้องขึ้นธรรมชาติ งามพอ อันนี้มันผักกาดน้ำเพิ่นอยู่ทั้งโน้นนี่ดอกแล้วนี่ที่เขาเอาไปคั่นส้มมันละพี่น้องนี่ หินผักกาดหินนั่นแหละพี่น้องเพิ่นเอาก่อนงามงาม กาดหิน แต่เพิ่นบ่ได้ออกเป็นนานๆคือจังบ่งข่อยไปเก็บพูดอยู่ทางบ้านแม่ย่าข่อยพุ่นพี่น้อง มึงนี่ก่อนนี้นะงามคักบ่ กระโพดกระโพดเนาะพี่น้องจ๋าจิกจักหน่อยก่อน พอแล้วนี่ กินสดพี่น้องนี่ กาดหินกาดน้ำแล้วเด้มันเป็นดอกแล้ว หิน นี่มันบ่ทันได้เป็นดอกนั่นเด้ กำลังสิออกดอกนี่ เก็บมาแต่ละกระสอบเป็นหลังบ้านแม่ย่าเอามาเฮ็ดคั้นส้มพี่น้องอันนี้ละนี่ นี่ เดี๋ยวมันออกดอกแล้วนี่นี่ดอกมันจะเป็นลักษณะนี้ เอาละเอาผักอย่างเล็กๆน้อยๆพี่น้อง งามครับพี่น้องพุ่นนะ กาดหวาน กินสดเด้อพี่น้องนี่กรอบหวานนี่ แซ่บ กินสดๆเลย ต้นแก่เพิ่นออกมาเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ พุ่นงามคัก ยำกินพวดโลด มึงนะ ต้นเดียวกันนี้พี่น้องมึงนะมันแก่มาเป็นจังซี่ใบเพิ่นเห็นบ่ใบจังซี่เด้ เพิ่นต้นเดียวกันนี้นี่นี่ อันเดียวกันนี่เห็นบ่ นี่อันเดียวกันเลยนี่เห็นบ่นะ เป็นใบยัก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 นี่ นี่ นี่อันเดียวกันเลยนี่เห็นบ่แก่มากเพิ่นสิไปจังซี่แล้วนี่ยอดออกขึ้นมาจังซี่ แซ่บ กรอบหวาน ผักย่างเล็กๆละน้อยพี่น้อง งามแท้ Wintercress สวยงาม บรรยากาศมื้อนี้ครึมๆ พุ่มนี่ นี่เห็นว่าพี่น้อง กาดหวานนี่เด้อ เห็นบ่กันเพิ่นพอได้แก่เพิ่นสิเป็นใบจังซี่ล่ะสวยๆแก่แล้วก็จังค่อยถ่ายให้เบิ่งกินนี่แหละ ใบคือผักกาดบ่เนี่ย เอาแล้วพี่น้องได้หลายแล้ว